สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับขวัญข้าวนะคะ โปรโมชั่น Ford ป้ายแดงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะขวัญก็จะพามาดูค่ะ รถ XLT นะคะ สี่ ประตูยกสูงค่ะ แต่งแบบ special นะคะ เอาใจสายออฟโรดเลยนะคะ คันนี้นะคะตัว XLT ของเราก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สองพันสองร้อย ซีซีนะคะ แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่พอนะคะ ตัวนี้นะคะที่ขวัญเอามารีวิวนะคะ จะเป็นรถสีแดงนะคะ โมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ตัวโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับระบบลดความเสี่ยงการพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ราคารถค่ะเกียร์ออโต้นะคะ จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนเกียร์ธรรมดานะคะ ราคารถจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ค่ะขวัญจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หกสิบ เดือนเลยทีเดียวนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าคันนี้ค่ะขวัญแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ช่องโปรโมชั่น Ford ป้ายแดงให้ขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าไหมคะว่าคันนี้ขวัญแต่งอะไรเพิ่มเติมให้บ้างนะคะ มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ เราก็แต่งเอาใจสายออฟโรดค่ะ โดยการใส่กันชนหน้าเหล็กนะคะของ Hamer นะคะ กันชนหน้าเหล็กตัวนี้นะคะ เป็นกันชนหน้าเหล็กแบบพิเศษนะคะ จะครอบไปถึงไฟหน้าของเราเลยนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงตัวนี้นะคะ ถัดขึ้นมาค่ะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะใส่ให้เป็นกระจังหน้ามัสแตงค่ะ มีโลโก้ม้าด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับครอบไฟหน้าตัวนี้นะคะ สีดำด้านค่ะ ช่วยให้ไฟหน้าดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดขึ้นมาตัวสกู๊ปหน้าฝากระโปรงตัวนี้นะคะ ขวัญก็จะใส่ให้เป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตค่ะ สกู๊ปหน้าใหญ่นะคะ สีดำด้านเลยค่ะ คันนี้ คันนี้ค่ะก็จะยกรถนะคะ สูงถึง ห้า นิ้วเลยทีเดียวนะคะ เป็นไงคะด้านหน้าค่ะ ดูแล้วค่ะ ถูกใจสายออฟโรดสายลุยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยดีกว่านะคะ มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ขวัญก็จะใส่เป็นซุ้มล้อค่ะ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อ เก้า นิ้วนะคะ มีลาย ที่ซุ้มล้อตรงนี้นะคะ ถัดลงมาค่ะ ในส่วนของยางค่ะ ยางตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กค่ะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ของ Fuel นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยาง บี เอฟ ของเรานั่นเองค่ะ เป็นยางที่วิ่งได้ทั้งทางเรียบนะคะ แล้วก็ทางขรุขระค่ะ เกาะถนนเป็นอย่างดีเลยนะคะ ยางตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะคะ ถัดมาค่ะ ครอบแก้มค่ะ ตัวนี้ค่ะ เดิมจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ขวัญก็ใส่ให้เป็นสีดำด้านนะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ให้กล้องถอยไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่า special จริงๆค่ะ สติกเกอร์ลายนี้นะคะ ลูกค้าเป็นคนออกแบบเองนะคะ ใช้เป็น ตัวอักษรนะคะ เป็นชื่อของลูกค้านะคะ แล้วก็ด้านหลังเราทำเป็นลายผึ้งนะคะ สีดำด้านนะคะ เห็นไหมคะลายสติกเกอร์ลายสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ขวัญก็มีแบบให้เลือกเป็นร้อยลายเลยนะคะ แต่ว่า ถ้าใครไม่ชอบนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่ชอบนะคะ แบบที่ขวัญส่งให้นะคะ ก็สามารถค่ะ ตกแต่งนะคะ ปรับเปลี่ยนได้ตามความ ต้องการของลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ประตูค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะช่วยให้รถไม่เป็นรอยนะคะ ขณะที่เราเปิดรถค่ะ นั่นก็คือครอบมือเปิด นั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมาด้านบนนะคะ จะเป็นกันสาดข้างค่ะ มาพร้อมกับราวหลังคาสีดำด้านด้านบนเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นตัวของบันไดข้างค่ะ บันไดข้างนะคะ รุ่นนี้ค่ะ จะเป็นของ Amando นะคะ เรามีชายบันไดให้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่า ขวัญเปลี่ยนให้ค่ะ เป็นบันไดเหล็กนะคะ จะได้เข้ากับสายออฟโรดเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ เป็น roll bar เหล็กค่ะของ Outlander ค่ะ ตัวนี้ค่ะ roll bar เหล็กของเราจะมาพร้อมกับตะแกรงใส่ของด้านบนนะคะ ถัดมานะคะครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ไฟท้ายของเราดูสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของด้านท้ายตัวนี้ค่ะ ขวัญก็จะติดเป็นสติกเกอร์ค่ะ มาถึงฝากระโปรงท้ายนะคะ แล้วก็มีตัว อักษร Ford นะคะ F O R D ด้านหลังนะคะ พร้อมกับมือเปิดตัวนี้นะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ และในส่วนของกันชนท้ายนะคะ ขวัญก็จะเปลี่ยนให้ค่ะ เป็นกันชนท้ายนะคะ ตัวท็อปเลยค่ะของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ แล้วก็ ตัวลากเรือตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะคะ ดูรอบๆตัวรถไปแล้ว เรามาดูภายในกันต่อเลยดีกว่าไหมคะ ในส่วนของภายในนะคะ ตัว XLT ค่ะ ตัวโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ค่ะจะมีเบาะหนังมาให้นะคะ จากโรงงาน Ford นะคะ แล้วก็มีพวงมาลัยนะคะ ไฟฟ้านะคะ มาจากโรงงานเลยค่ะ พร้อมด้วยค่ะ หน้าจอค่ะ ตัวซิงค์ใหม่ตัวนี้นะคะ ขนาด แปด นิ้วเลยค่ะ สามารถดูหนังฟังเพลงได้นะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ค่ะ แถมยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ขณะที่เราเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคันนี้ สวยงามใช่ไหมคะ ภายนอกก็สวยงาม ภายในก็ดูเรียบหรูนะคะ อ้อยังขาดไม่ได้ค่ะ ด้านนี้นะคะ จะเป็น snorkel ค่ะ ตัวนี้นะคะ ฟอร์ดของเราค่ะ ลุยน้ำได้สูงสุดถึง แปดสิบ เซนนะคะ และยังสามารถบรรทุกได้หนักถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยทีเดียวนะคะ และในส่วนของตรงนี้ค่ะ ลูกค้าก็ใส่ snorkel ค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ ตัวนี้ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไปดูรถกันมาแล้วนะคะ ขวัญคิดว่าน่าจะถูกใจสายออฟโรดบ้างแล้วใช่ไหมคะ อยากได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากได้นะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ สามารถโทรหาขวัญได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า หก นะคะ หรือคลิกที่ลิงก์ไลน์นะคะ ด้านล่าง YouTube นี้ได้เลยค่ะ ขวัญยินดีให้คำปรึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ค่ะ หรือในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะคะ นั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถจองออนไลน์กับขวัญได้นะคะ โดยการโอนเงินจองค่ะ ผ่านเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขวัญมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะคะ แล้วก็พร้อมส่งรถให้ถึงบ้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ซื้อรถกับขวัญนะคะ ปลอดโควิดค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนจบการรีวิว ขวัญต้องขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ที่ดูรีวิวของขวัญนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านค่ะ ที่กดติดตาม YouTube ขวัญนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ ขวัญขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขวัญไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ